มา วันนี้เรามาโหลดเกม Seven Guardian หรือแปลว่าเจ็ด ผู้ปกครองเจ็ดภาคีกัน เริ่มที่ YouTube เลย ช้า ตอนนี้ช้า เปิดอัดวีดีโอต้องช้า นี่เข้ามาที่คลิปนี้นะ กดไปที่ลิงก์ดาวน์โหลด เอ พี เค บอกเลยว่าเด้งเป็นลูกชิ้นเลยนะฮะ ทั้งโฆษณา แอป แปลกปลอม สารพัดเนี่ยเด้งมาแล้วหนึ่งอันโมโบมาเก็ตไม่เอาเอา ไปครับ ถ้ามันเข้ามาที่เว็บ เอ พี เค Mosquito เนี่ย อันนี้คือถูกต้อง เนี่ย อันนี้ไม่ต้องแปลกใจครับแปลเอง นะครับ กดนี่เลยเจ็ดปกครอง Mos เอ พี เค ขึ้นมาแล้วครับหนึ่งอัน ต้องสนใจครับ กดกลับไป กดสนใจมันครับ โทษทีครับ บอกแล้วไม่ต้องสนใจฮะ ใหม่ขึ้นมาแถวล่างสุด จะเป็นปกครอง นะครับ กดเข้าไปครับ เจออะไรแปลกปลอม ไม่ต้องสนใจครับ ปล่อยแม่ง แปลกปลอมมา ไม่รู้ไม่สนมาใหม่ กดไปหนึ่งทีครับ กดจนกว่ามันจะได้ครับ เว็บนี้มาแล้ว นี่แปลกปลอมมาหนึ่งตัวเห็นไหม ไม่ทันได้กดอะไรเลย อันนี้ก็โหลดเกม พี ซี ไปด้วยฮะ แล้วก็มา อัดนี่มานี่ พอมาถึงหน้านี้ปุ๊บ ดาวน์โหลดเลย ทีนี้กดดาวน์โหลด นี่ครับ คลิกเนี่ย แนะนำฮะ ให้เปิดดาวน์โหลดด้วย ตัวนี้ อี เอส ดาวน์โหลด หรือว่า อี เอส ไว้นะ ที่ดาวน์โหลดติดเครื่องแล้ว รอสักครู่ครับ ไฟมาแล้วเนี่ยกำลังเริ่มดาวน์โหลด แนะนำว่าอย่าออกจากหน้าเว็บ อย่าทำอะไรกับมัน ปล่อยจนกว่ามันจะโหลดเสร็จ แล้วเราค่อยออกจากมันนะ อันนี้ผมก็ ลาเท่านี้นะ